กลับมาติดตามข่าวค่ำ NBT News กันต่อนะคะ ช่วงนี้ดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะ เรื่องของการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2 รอบ จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแถลงมาเมื่อวานนี้นะคะ ปรากฏว่าก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเห็นด้วย แล้วก็บางส่วนบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะ บางคนที่ไม่เห็นด้วยก็จะบอกว่าบริหารจัดการยากนะคะบางคนที่เห็นด้วยก็บอกว่ามันก็ดีนะ
อืม ครับ
เพราะว่าบางทีจ่ายมาแล้วตอนต้นเดือนใช่ไหมคะ
อืม ครับ
15 16 นี่หมดแล้ว
หมดแล้วเออบอกว่าถ้าแบ่งจ่ายเป็น2รอบมันก็จะได้ทำให้เราก็ปรับพฤติกรรมในการใช้เงินของเราไปด้ว่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช นะคะจะได้ไม่เจอปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะว่าบางคนเนี่ยพอเงินหมด
อืม
หาแหล่งเงินทุนไม่ได้และหาแหล่งเงินไม่ได้
อืม ใช่
มันก็จะนำไปสู่หนี้นอกระบบอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้วเขาบอกว่าคนที่ติดหนี้ยืมสินเนี่ยถ้าหากว่ามันมีเงินออกมาตอนกลางเดือนมาจ่ายได้เร็วขึ้นเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยที่มันขึ้นรายวันเนี่ยมันก็ช่วยให้หายไปได้เยอะนะ
ใช
คือขาด่ส่งช้าไปวันหนึ่งนี่ดอกเบี้ยมันขึ้นบานอยู่
แน่นอนคือมี2มุมนะคะ มี2มุมมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เลยต้องมาแถลงแล้วก็ชี้แจงนะคะ ถึงแนวคิดในการมีนโยบายนี้ออกมา อย่างแรกเลยนายกรัฐมนตรีย้ำนะคะว่านี่ถือว่าเป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่จะออกมาช่วยแบ่งเบาภาระให้กับข้าราชการที่บางคนเขาก็เจอปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะว่าไปรับฟังความเห็นของข้าราชการมาแล้วทุกๆกลุ่มนะคะ ส่วนใหญ่ก็สะท้อนว่าอยากจะให้เป็นแบบนี้
อืม
แต่ทีนี้นายกย้ำเลยนะคะว่าใครไม่สะดวกสำหรับข้อเสนอนี้เลือกใช้แบบเดิมได้นะคะ
อ
อันนี้เป็นืทางเลือกที่ออกมา
ม
นายกรัฐมนตรีค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนะคะ ได้ชี้แจงเรื่องการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็น2งวดต่อเดือนนะคะ บอกว่าถือว่าเป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่จะช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้เขาจะได้สามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็ว แก้ปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่อย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ 100% เลยก็คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดนะสำหรับรัฐบาล เพราะว่าอยู่ๆก็มีกระแสข่าวออกมาว่าที่ต้องเลือกแบ่งจ่าย เพราะว่ารัฐเนี่ยมีปัญหาเรื่องของงบประมาณ เงินจะไม่ไปพอจ่ายราชการเขาเนี่ยนะคะ นายกย้ำว่าไม่ใช่นะคะ ทางเลือกนี้เนี่ยกลับเป็นการจ่ายเงินเร็วขึ้นด้วย และรัฐบาลก็คำนึงถึงทุกมิติในการออกนโยบายที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นนโยบายที่ไม่เป็นภาระกับงบประมาณ อย่างเช่นนโยบายนี้เนี่ยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามย้ำว่านโยบายนี้ถือว่าเป็นทางเลือก ใครไม่ชอบข้อเสนอนี้สามารถเลือกใช้แบบเดิมได้คือขอรับสิ้นเดือนแบบเดิมก้อนเดียวเนี่ยนะคะ และที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการสอบถามพูดคุยกับข้าราชการในทุกระดับค่ะ
การแบ่งจ่าย2หนเนี่ยก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินสามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้นนะครับส่วนคนที่เป็นหนี้ถ้าเกิดจะมีการหักก็หักเป็น2แบ่งจ่ายเป็น2งวดก็ได้สามารถจัดได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องของกระแสเงินสดรัฐบาลมีปัญหาไม่ใช่เลยนะครับเราจ่ายเร็วขึ้นนะครับเราจ่ายวันที่15ใช่ไหมจ่ายทุกๆครึ่งเดือนแล้วก็จ่ายปลายเดือนถ้าใครไม่มีหนี้ก็สามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อื่นได้ไปลงทุนได้ไปฝากธนาคารได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงให้เป็นทางเลือกครับ นะครับมันมีแต่ เสมอตัวกับดีขึ้นนะครับผมเข้าใจครับว่าการที่เรา เสนอทางเลือกใหม่เนี่ยก็มีคนชอบและมีคนไม่ชอบนะครับมีหลายท่านครับโดยเฉพาะยิ่งข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เพิ่งเข้ามานะครับก็อาจจะมีปัญหาทางด้านภาระทางด้านการเงินอาจต้องมีการแบ่งจ่ายนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังเท่านั้นเองแล้วก็ทางกรมบัญชีกลางก็จะทำเป็นออปชั่นให้เลือกว่าจะเอาแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะเป็นทางเลือก ไม่ปรับครับ แบ่งจ่ายสองหนหรือจะจ่ายหนเดียวก็ได้เป็นทางเลือกทางเลือกเป็นทางเลือกที่ดี ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้อย่างเดียวก็ได้ใครอยากได้สองหนก็ได้
นี่นะคะก็การมาชี้แจงของนายกรัฐมนตรีวันนี้นายกก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวอีกหลายเรื่องนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
แล้วมีแนวคิดที่จะปรับเงินเดือนไหม
อ๋อเออ
<laughs> น่าจะถูกใจคำถามนี้น่าจะถูกใจหลายๆคน
ครับ คือตอนหาเสียงอะมันมีเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำด้วยไงเงินเดือนปริญญาตรีขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยมีแนวคิดที่จะปรับเงินเดือนให้กับข้าราชการไหมนะคะเพราะว่าพอเมื่อวานออกมาหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยแล้วปรับเงินเดือนล่ะมีไหมนะคะนายกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้แต่ตอบว่ายังไงเดี๋ยวจะพาไปฟังรวมไปถึง
ครับ เออ
บางคนอยากได้จ่ายสองหนก็สามารถ
รู้สึกท้อไหมอะ
อ
ทำได้
แถืลงครม.วันแรกก็มีกระแสแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่ท้อสู้ต่อไปเพราะเข้าใจว่าทุกอย่างที่ออกมาก็ต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะคะฟังทั้งหมดนี้จากนายก
ม ครับ อืม ครับ
ก็น่าจะทำได้นะครับ
รัฐมนตรีอีกครั้งค่ะ
พูดคุยได้ ส่วนเรื่องดูเรื่องผลตอบแทนที่สูงขึ้นนั้นเป็นแผนระยะยาวของเราครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดพร้อม แล้วก็จะแถลงอีกทีหนึ่งนะครับ
ท่านนายกเหมือนหวังดีแต่ว่ากระแสออกมาในทางลบนี่รู้สึกยังไงคะ
สู้ต่อครับไม่มีอะไรครับ ทราบอยู่แล้วครับว่าการออกนโยบายอะไรออกไปก็ต้องมีทั้งกระแสลบและกระแสบวกครับ
ปรับใหม่เป็นเพิ่มเงินเดือนข้าราชการเลยดีไหมคะ
พอยเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าเป็นแผนระยะยาว นะครับมันต้องดูในองค์รวมทั้งหมดของจำนวนข้าราชการที่เกษียณที่เข้ามาใหม่ อย่างไร นะครับ
มีแผนอยู่ในใจว่าจะขึ้นเงินเดือนให้ข้าราชการด้วย
อันนี้ผมต้องเรียนว่าถ้าเกิดพร้อมแล้วจะแถลง ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของ ปากท้องข้าราชการ ทุกๆภาคส่วน อยู่ในใจของคณะรัฐมนตรีนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดผมพูดอะไรไป เดี๋ยวจะมีการเข้าใจผิดอีกนะครับขอให้พร้อมดีกว่าแล้วจัดการให้ นะครับ